ผมนายกิตพจน์ ยอดพายุ อยู่ปี 2แผนกไฟฟ้ากำลัง เลขที่ 1 วันนี้จะมาบอก อุปกรณ์ safety ในการปีนเสา 1. หมวกนิรภัย 2. ถุงมือนิรภัย 3. เข็มขัดนิรภัย 4. เข็มเหล็กปีนเสาครับขอบคุณครับ
นะ
ใส่เข็มขัดยังไง
เสียแล้วกูอ่ะ
กูให้รอคนเปิดไว้เนี่ย
ตามไปรีบไป
ดูตัวอย่างก่อน
มันจะเสียอารมณ์กว่านี้ขึ้นมานะมึงขี้ไอ้สัส
ขึ้นไปที่แตก
ไอ้ต่อมึงอันนี้มึงใส่ไหมใส่ใส่
ไม่อยากพูดดิกูเริ่มมานั้นแล้ว มันหิวข้าวแล้วปวดท้อง
ใส่ยังไงวะ
ใส่แบบนี้
เนี่ย
ก็เหม็นตกอับ ยาววิ่งกูไงต่อ
ต่อเล่นไป
เฮ้ยดีแล้ว
บอกให้ไปมันไม่ถูก
เฮ้ยเล่นไปเวลามึงทิ้งตัวแม่งเจ็บนะเว้ย
มันดึงเลยเว้ยต่อตอนอะไร ตอนข้างบนมันดึง
ไม่มัดเหล็กหรอไงต่อ
มันเหล็กดีต่อ เอ้ยพักเดียว เราลงยังไงเนี่ยคิวเนี่ย ไม่รู้กูต่อยเอิร์ธเนี่ย
อ้าวสรุปกูต่อยต่อนะโอเค
เออก็ให้ต่อยต่อแหละโอ้ยนิโก
กูต่อไอ้นี่เอง ต่อไอ้โชคอ่ะ
เออต่อยเจมส์
ต่อไอ้เจมส์
เฮ้ยใครมีเหรียญบาทมาวะ
กูต่อยเอิร์ธ
ต่อไอ้โต้
เจจะหลุดตูดวะ
ไอ้มั่วหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูต่อยนิก
มั่วชิบหายเลย
กูต่อไอ้เจมส์ไง
ไอ้นิกต่อยเจมส์
มั่วทรงยังวะ
แล้วก็กูเออต่อพี่แล้วไอ้โจ๊กต่อย
อันนี้มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ เอว
กูต่อยแล้วกูต่อยไอ้ตัวมึงอ่ะจบ
ต่อย เฮ้ย ดิวนี่
ดิว
ดิวใช่ไหมดิวแล้วโอเค
ตอนแรกคุยแล้วไอ้นี่ครูมั่วไม่ให้เจมอะไร
เอาก็ไอ้เจมมันบอกมันอยากต่อก่อน
มั่วตัวหมดเลยเนี่ยมึงมาก็ไอ้ต่ออยู่
เฮ้ยเฮียกูก็ได้ปีนทุกคนอยู่แล้ว
ไปไม่ทันบายบาย
เอา
ข้าว
ใครใจเย็นก็รอปีนบ่ายเอาแล้วกัน
ใจร้อนเลยตอนเนี้ย ไม่มีแรงกันนะไม่มีแรง
เอาเครื่องไอ้ นั้นต่อไอ้เอาเครื่องไอ้นั้นถ่ายได้ปะ
โอ้ย เหนื่อย
หรือจะเอาเครื่องกูถ่ายไปเลย
โอ้โห
ไม่เป็นลมเฮียกูกินข้าวแล้ว
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนดิ
ตอนนี้กูจะเป็นลม
มันมีปะเนี่ย
ข้าวไอ้
เอ้ยในถุงยางเปลี่ยนปะ
ใจเต้นแล้วอะ
ยางมันขาด
ไปมาแล้วพี่
ไม่ไกลจะขาดแล้วแม่งดูดิ
ไม่ขาดหรอกกูเชื่อกู
โอ้โหเชื่อไหม
ไปมีอะไรวะ
เปลี่ยนดีกว่าไหม
เอิร์ธอยู่ไหนวะเอิร์ธตัดคลิปบอกด้วยนะ
ไป ฮะ
เปลี่ยนดีกว่าขาดขึ้นมาเดี๋ยวเป็นเรื่องเลย
เนี่ย โดนแล้วเนี่ย
ปล่อยแม่งเหอะ ไอต่อเขาปีกันมาตั้งเป็น10 คนแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วผ่านมากี่คนเนี่ยแน่นตับเลยไอ้เหี้ย
มันก็มีเสียงกูไอ้นี่กันนะ
ย้อนแสงไป
มึงก็ตัดออกที่
ที่ตัดตรงนั้นแหละ
ถ่ายตรงไหนไม่ย้อนแสง
นี่ยิ่งย้อนเลย
มันมีที่นิดเดียวตัดออกไปเลยตอนที่กูโดดถีบเลย
ไม่เนี่ยมีมีดไหมเราเนี่ยจะตัดไอ้เหี้ยนี่
ไม่ร้อน
การเสียงต้อง
เล็บก็ไม่มีเหี้ยผ่านมากี่ตีนก็ไม่รู้แน่นตับเลยเนี่ย
เข้าโทรศัพท์
ลงมาได้ตรงนี้ไม่ย้อน
ดูดิ
มัดอย่างไงวะ
ที่มันเขาเพื่อสั่งไป
มัดยังไงก็ได้ให้มันไม่หลุดจากตีน
มาแล้ว
เอ้ยใครมีอะไรนี้บ้างวะ
ยังแม็กลูกยังแม็ก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
มากแบบว่า
4 15 16 17 18 19 20
กัน ก็
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37
ช้า
ไม่กลัว
38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
กลัวอะไรเอิร์ธ ไอ้ อันนี้มึงกลัววะ
51 52 53 54 55 66 57 58 59 60 61 62
โอ้ยเหี้ยใจสั่นเลยขนาดยังไม่ขึ้น
ไม่ต้องปีน
63 64 69 66 67 68 69 70 71
ไม่ต้องปีนหรอก
เฮ้ยต่อเนี่ยตัดตัวเล็กมึงตัด
72 73 74 75 76 77 78 89
ไม่แค่นี้ได้ป่ะวะ
ทำไมมันเข้ามา
80 81 82 83 84 85 86 87
เนี่ย
ไอ้ใครมีเล็กมาวะแกะไอ้เพียงนี้
88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99
ก็มันก็แน่นอยู่แล้วไปแกะมันทำไมใช้งั้นเอง
ประมาณเนี้ย
100
เออไม่ขาดง่ายๆหรอก
ปัด ปัดเนี่ย พี่บ่าย
มัดให้มันอยู่เฉย
ไม่เป็นไรมันมีสองข้าง
อ้าวแล้วมึงจะลงไงมันขาดไปข้างหนึ่งทางนั้นนะ
ก็ขึ้นข้างเดียว
ได้ต่อก็ถอดเท้าแล้วก็ลงไง
อย่างน้อยเราก็ไม่ตก
สภาพไอ้สัตว์
ให้ต่อเราอุ้ม
รองเท้าไม่ค่อยจะใส่
แค่นี้ก็คิวจะขาด
คนจริงก็ไม่ใส่แล้ว
มึงปีนโชว์ดิไม่ใส่อะไรเฮีย
ถ้าไม่ติด safety ก็ต่อปีแล้วนะ
ตีนเปล่าได้ต่อ
โป้ยัด
คนจริงไงต่อ ต่ออันนี้ป้องตีแน่ใจต่อ
ใช่เหรอวะ
มาตั้งแต่นี้แหละ
มาเมื่อกี้เรา อันนี้มันจะขาดเปล่าเดี๋ยวขาด
เหนียวเปล่าวะ
เฮ้ยแล้วมันขาดจริง
ก็ดีดิ
ต่อบอกกูเชื่อได้ไปเด้อ
ใจเพื่อนตลอด
ต้องกูใหญ่ขาดตรงมือก็พอ
อย่าขาดตรงปี
แล้วดึงซะตึงดึงปัดปัดเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวพอถึงกูแล้วมี
ขาดก่อนขึ้นนะมึงไม่ใช่ขาดตอนขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเลย
ขาดตอนลงอ่ะ
หยาบ
นั่น
โอ้ยังไม่ได้ขึ้นเลยขาด
ยังไม่ถึงยังไม่
ยังไม่ได้ขึ้นก็ขาดแล้วบอกไม่ขาดไงเป็นไงล่ะพี่ทิพย์
แล้ว ฮะ ได้อยู่ไหม
น่ากลัว
ไม่ได้เหรอวะ
ควรจะขาด
อยู่เหรอ
โอ้โหมันไม่ได้แล้วแต่มันหลวม
ไอ้ซับเราเอาเชือกเท้ามัดได้ปะ
หลวมเป็นอะไรเลยพี่แกงเดียวเหอะ
ไม่ได้นะเนี่ย
ยางมายางมา
เออมันแน่นกว่าเว้ย
แล้วเราจะใส่ไงรองเท้าอ่ะ
เนี่ย
ยางใหม่อ่ะ
เออ
ไม่ลองใส่
มึงจะมัดอะไร
มัดเชือก
หลวมโคกเลย
มัดยังไงวะ
มัดกันนะ
ใช้เชือกรองเท้ามัดเนี่ย
ว่ามันแน่นกว่า
มัดยังไงวะ
ก็มัดแบบนั้นแหละใช้เชือกรองเท้ามัดเอง
เนาะ
แค่
แล้วมันแก่อีกอะ
ไม่แค่อะ เอาให้แน่นเลยไม่แค่
ใครมีไหม
ตรงปลอดภัย
ไม่มี
พกพาปลอดภัย
ใครมีไฟแช็กมากระเป๋าด้วยนะยางเก่าอ่ะ
มีลูกคนมา
ไม่มีอะไร
มีลูกคน แต่เขาหก
มีตัวได้เลยใครมีไปแจ็ค
เดี๋ยวเนี่ยเขาจะลงมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
ไหน
ไอ้สาม
เรียกว่า
ไฟแช็กไปดิ แล้วสุดยางนี่ยางขาด
ดึงได้ไหมเนี่ย